สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู ต้นกล้วยที่กำลังออกปีนะครับ เป็นต้นเดิมที่ผมเคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีใบสุดท้ายนะครับ ที่เป็นใบเล็กๆนะครับ ที่มันออกมา แล้วผมว่าจากการที่ผมได้ดูคลิปคนปลูกกล้วยนะครับ เขาบอกว่าถ้า ใบสุดท้ายมันสั้นๆนะครับ ต่อไปมันก็จะออกปีนะครับ ตอนนี้วันนี้มัน ก็ออกปีแล้วนะครับ ผมเห็นปีแล้วนะครับ เหมือนกับที่ ท่านที่มาแนะนำจริงๆนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ สามปีที่ได้ทำโคกหนองนา นี่คือกล้วยปีแรกนะครับ ที่มันออกนะครับ ต้นแรกเลยนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ดีใจครับท่านผู้ชมครับ สามปีนะครับ นี่เป็นต้นกล้วยต้นแรกนะครับ ที่ได้ออกปีในโคกหนองนาของผมนะครับ ก็หวังว่า ต่อไปโคกหนองนาผมก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายทำคลิปต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ